ถ้ามีหูฟังเสียงดี สีสวย ใครจะไม่ชอบ วันนี้เรามารีวิวหูฟัง HyperX Cloud Jet สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะ ไม่ปกติของ HyperX ก็คือว่าสีปกติเขาจะเล่นสี plain ๆเรียบๆดำแดงยังมีรายละเอียดอะไรอีกเยอะเลย บางอย่างคุณอาจจะชอบและบางฟังก์ชันคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ที่ผมถืออยู่วันนี้มี 2 สีก็คือน้ำเงินตัดขาวกับดำล้วน เอาจริงๆนะ เราก็จะไม่ค่อยได้เห็น HyperX เขาจะเล่นสีเล่นสันแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูของในกล่องกัน ของข้างในกล่องนะครับ จะประกอบด้วยหูฟัง Cloud Jet แล้วก็มีสาย USB A to C ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตร แล้วก็มี USB receiver ตัวนี้รวมถึงคู่มือกับใบรับประกันนี่ แทนรายละเอียดสินค้าอุปกรณ์นะครับ ก็จะอยู่ในคู่มือนี้ใครเคยเปิดอ่านกันบ้างหรือเปล่า ตัวนี้นะครับผมว่าด้วยดีไซน์เนาะใกล้เคียงกับ Cloud Stinger Over Ear เป็นแบบครอบหูลงไปเลย วัสดุนะครับทำจากพลาสติกเนื้อแข็งเลย น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 298 กรัม ฟองน้ำตัวนี้ผมจะบอกว่าปกติเขาจะเป็นหนังใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นผ้า ข้อดีก็คือว่ามันจะไม่ร้อนมากเนาะค่อนข้างที่จะนุ่มนี่บีบให้ดูนะ วัสดุของหูฟังจะเป็น mesh foam ก็คือไม่อาบระบายความร้อนได้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างของตัว mesh foam เป็นผ้าตัวนี้ก็คือว่ามันไม่ลอก อันเนี้ยก็เป็นอีก choice หนึ่งแล้วกัน ถ้าสมมติว่าคนที่ชอบแบบเก็บเสียงได้ด้วย แล้วก็หูฟังไม่ลอกด้วย มาถึงส่วนข้างบนนะครับ ที่คาดจะเป็นผ้ายางยืด แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอันนี้เป็นรายละเอียดนิดหน่อยเนาะ ตัวเนี้ยเขาจะดึงยืดไม่ได้นะ แล้วก็การบิดเนี่ยจะบิดได้นิดหน่อย แค่นี้จะแบบเอามาทาบอกไม่ได้ จากความรู้สึกที่จับหูฟังมาเยอะนะ ตัวนี้ค่อนข้างเบา ตัวนี้เขาจะมีตัวบอกสัญลักษณ์ซ้ายขวานะครับ LR อยู่ตรงด้านใน ก็จะเป็นปั๊มจมด้านขวาในส่วนของที่มีไมโครโฟนก็จะเป็นด้านซ้าย ด้านล่างนะครับจะมีพอร์ต USB Type C ใช้สำหรับชาร์จแบต ตัวนี้ใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ประมาณจาก 0 ถึง 100 นะ 4 ชั่วโมงครึ่ง ข้อดีของการที่เราอ่ะพกไปไหนก็ได้ไม่มีสายต่อกับโทรศัพท์ ต่อกับแท็บเล็ต ต่อกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้หมดเลย แต่ต้อง plan ดีๆนะครับ ต้องชาร์จก่อนล่วงหน้า ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ จะมี 2 ฟังก์ชันด้วยกัน ตรงนี้จะมีปุ่มเลื่อนสำหรับปรับขึ้นปรับลง ด้านหนึ่งจะเป็นบลูทูธ ด้านหนึ่งจะเป็น 2.4 Wi-Fi การใช้งาน Wi-Fi 2.4 Dongle เนี่ยใช้งานได้นานสูงสุดถึง 19 ชั่วโมง 37 นาที ในส่วนของบลูทูธเนี่ยสามารถใช้งานได้ 25 ชั่วโมง แล้วก็จะมีปุ่มปรับเสียงตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบปุ่มหมุนสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียง ไมโครโฟนเป็นแบบสับขึ้นสับลงแบบนี้ ในส่วนของไมค์นะครับจะมีด้วยกัน 3 ระดับ ระดับแรกคือระดับสุด อันนี้คือไม่ได้ใช้งาน ถ้าจะใช้งานปุ๊บเราไม่ต้องหาปุ่มเปิดปิดไมค์นะครับ สับลงมาแก๊ก นี่คือแก๊กแรก แก๊กแรกเนี่ยถ้าใส่จะเป็นแบบนี้ จะอยู่ที่ลูกกระตา อันนี้ถือว่าเปิดแล้วนะ แล้วก็แก๊กที่ 2 ก็คือดันมาตรงนี้ มี 3 จังหวะด้วยกัน 1 2 3 ถ้าปิดก็ดันขึ้นให้สุดเลย การเชื่อมต่ออย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะ ก็คือมีการเชื่อมต่อผ่าน USB receiver 2.4 ก็คือใช้ตัวนี้แหละ เขาเรียก dongle USB A dongle ตัวนี้จะเป็น low latency ระยะการเชื่อมต่อสูงสุดอยู่ที่ 15 เมตร ในส่วนของ Bluetooth ตัวนี้จะเป็น Bluetooth 5.3 สายสามารถเชื่อมต่อแทนพอร์ต 3.5 ได้ USB receiver Bluetooth แล้วก็ A to C cable ใช้สำหรับชาร์จ และเชื่อมต่อ USB 2.0 โอเค ดังนั้นสรุปว่าการเชื่อมต่อได้ 3 แบบ driver ที่เขาให้มานะครับ ขนาด 40 มิลลิเมตร impedance เนี่ยอยู่ที่ 32 โอห์มเขาบอกว่าใช้พลังงานเนี่ย 32 โอห์มหมายความว่าการที่เขาอ่ะจะกินแบตเตอรี่ในมือถือเราเนี่ย ปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ลำโพงคู่หนึ่งในการดึงพลังงานจากเครื่องเสียงเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 200ถึง600 โอห์ม รวมถึงไมโครโฟนนะ แต่ตัวนี้เป็น 2 in 1 ก็คือมีทั้ง sound ทั้งไมค์ถูกไหม แต่ใช้พลังงานแค่ 32 โอห์มคำถามก็คือว่ากินไฟกับ device ที่เราเชื่อมต่อไหม ก็คือดึงพลังงานจาก device เนี่ยน้อยมาก ส่วนแม่เหล็กของ driver เนี่ยนะครับจะเป็น neodymium ตัวไมค์เนี่ยเป็น electric condenser รับเสียงแบบ unidirectional ก็คือรับเสียงทางเดียว แล้วก็เป็น condenser ก็คือว่าเป็นแผ่นแม่เหล็กรับแรงสั่นสะเทือน ซึ่ง condenser เนี่ยเก็บหมดทุกรายละเอียดอยู่แล้ว ความไวของหูฟังเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่-16 ถึงบวกลบ4 เดซิเบล full scale ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์มีระบบ Swift to mute ก็คือพับขึ้นแล้วก็ mute ไมค์จากสเปคที่ให้มานะครับ Cloud Jet เนี่ยตัวเนี้ยเหมาะกับคลื่นเสียงย่านเสียงกลาง อันนี้เป็นหนึ่งนะใน key ในการตัดสินใจซื้อ ต้องบอกว่าผมอ่ะได้ลองใช้มาแล้ว คือการใช้ของผมเนี่ย ผมไม่ได้ปรับ Equalizer อะไรเลย รวมถึงฟังก์ชันในแอปพลิเคชันของ Njunity ของทาง HyperX ด้วยนะครับ ผมใช้งานเนี่ยใน 3 แบบด้วยกันก็คือ 1. เล่นเกม 2. ดูหนัง 3. ฟังเพลง ตัวเนี้ยเหมาะกับเล่นเกมแล้วก็ดูหนัง ส่วนฟังเพลงเนี่ยด้วยความที่ย่านความถี่ที่ขับออกมาได้เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ใน rate กลางไม่สูงไม่ต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยฟังเพลงผมมองว่ายังไม่เหมาะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อไปฟังเพลง ผมมองว่าหาลองใช้ดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจซื้อ แต่ถ้าสมมุติว่าจะเอาไปดูหนังกับเล่นเกม ผมมองว่าเลิศ ถ้าสมมุติว่าเราจะเปรียบเทียบว่าเราอยากจะได้ full function ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ในราคา 1,000 กลางๆเนี่ยผมว่ายังไม่ได้ จากประสบการณ์นะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะแบบดูหนังฟังเพลงดีๆ อะไรอย่างเงี้ย full scale ไปเลย ย่านความถี่ตั้งแต่ต่ำยันสูงไปเลยเนี่ย คือต่ำเนี่ยมันต้องได้แบบต่ำกว่ากิโลเฮิรตซ์ย่านความถี่สูงเนี่ยก็ต้องไป full scale ที่ 8 กิโลเฮิรตซ์แต่ตัวเนี้ยมัน based on 1 กิโลเฮิรตซ์ดังนั้นเนี่ยจะไปฟังเพลงเนี่ยผมว่ายังไม่เหมาะแต่ราคา 1,000 กลางๆ ฟังเพลงได้ไม่เต็มที่ ก็ถือว่าทำมาสมราคาในราคานี้นะ ดังนั้นสรุปว่าคุณภาพของเสียง Cloud Jet ดีสำหรับการเล่นเกม ดีสำหรับการดูหนัง ดีสำหรับการพูดคุยและใช้งาน จุดเด่นก็คือการเก็บเสียง ทำได้ดีนะครับ เสียงเนี่ยถ้าดูหนังนะ เงียบกริบถ้าเล่นเกมนะ เงียบกริบแต่ถ้าฟังเพลงนะ ย่านต่ำกับย่านสูงเนี่ยมาไม่ครบหลายๆรุ่นของ HyperX ที่เคยได้ลองนะ บางตัวทำได้ดีทุกย่านเสียง ถ้าตัวนี้ใครได้ลองแล้วชอบไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ